อ่ะจากนั้นอันนี้นะสุดท้ายสุดท้าย อืมเออมาแล้ว อ่ะบอกเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวลืม บอกเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวลืม อ่า ที่จะแจกเนี่ยก็คือ วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะแจก เพราะฉะนั้นน่ะคนที่สั่งเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้วันนี้เป็นต้นไป ผลิตภัณฑ์ที่มีที่ซื้อร่วมกันก็คือ อันนี้ นี้กับนี้ก็ได้ หรือว่า กาแฟสดนะกาแฟสดกับนมฮอกไกโด ก็ได้ หรือ กาแฟโบราณ กับฮอกไกโดก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันแต่ไม่ไม่ไม่จำกัดจำนวนเห็นไหมเห็นนะโอเคนะ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ และค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปก็คือแจกฟรีทันทีแต่ถ้าขาดใครไม่ถึงอ่ะก็ต้องเพิ่มเอาเองนะค่าจัดส่งอ่ะขอบคุณมากครับ จบไปหนึ่งเรื่อง แล้วก็ วันนี้ เราก็จะมาสอนชง โกโก้ โกโก้โกโก้กับนมฮอกไกโด แต่เมื่อก่อนเนี้ยเราชงโกโก้กับนม กับนมข้น แต่ตอนนี้เราเราเราเปลี่ยนมาเป็นกับ ฮอกไกโดด้วยอีกสูตรหนึ่งใช่ไหมอือฮึ ก็วันนี้ก็จะ เอาขวดแล้วก็เอาถุงอย่างเงี้ยเอาแบบเติมมาแล้วก็มาบีบใส่แก้วเพราะว่าแก้วของเรามีสเกลละ สำหรับใครที่ไม่อยากไม่อยากจะใช้ช้อนตัก สำหรับใครที่ไม่อยากใช้ช้อนตักอย่างนี้ก็คือไม่ถนัดไม่อะไรเราก็ มาทำการใส่อันนี้แล้วก็บีบเอาแล้วก็ดูที่สเกลเอาแล้วกันคราวนี้ โอ้ เดี๋ยวขอกระดาษ ก็ดูที่สเกลเอาแล้วกัน นะโอเค ขั้นแรกเลย เพื่อ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเราอะทำถ่ายถ่ายทำจากของจริงเออแล้วขอแซวแซวขอขอแซวแอดมินนิดนึง เขาบอกว่าวันนี้แบ่งปันสูตรโกโก้ตอนแรกผมมองแวบๆนึกว่าเขาจะขายขนมรังผึ้ง <laughs> ตอนแรกมองแวบๆเขานึกว่าเขาจะขายขนมรังผึ้งอ๋อเขาเขาจะแบ่งปันสูตรโกโก้โอเค ก็แซวนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเออเราทำของแท้นะว่า เราก็ไปซื้อนมมาจากแต่ปกติเราก็ไม่ได้ใช้นมยี่ห้อนี้นะที่ร้านไม่ไม่ได้ใช้นมยี่ห้อนี้แต่ว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ด้วยจุดเด่นของเรามีตัวฮอกไกโด เพราะนั้นเราก็นมอันไหนก็ได้แล้วคราวนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ก๊อปสูตรก่อน อันนี้เราใช้เครื่องชงป่ะหรือว่าใช้ถุงกรอง
ชงน้ำร้อนค่ะ
เพื่อเผื่อมีคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่โรจน์โกโก้นี้เราต้องใช้ถุงกรองหรือใช้เครื่องดีคะอร่อยประกันอันไหนอร่อยประกัน
<laughs>
ไม่ต้องนะครับใช้กระติกน้ำร้อนก็ได้ อืม อันนี้อันนี้ โอเคเรียบร้อยกันแล้วนะอืมอย่าลืมนะ ไม่ต้องใช้เครื่องไม่ใช่ต้องใช้ฐานถุงกรองใช้แค่กระติกน้ำร้อนแล้วก็แก้วแล้วก็แก้วตวง อ่ะเดี๋ยวขอเชิญน้องแมทมาช่วยอธิบายนิดนึง ขอเชิญครับ ขั้นแรกเลยเตรียมนมก่อน อันนี้เราไม่เราไม่เคยใช้ถุงอย่างนี้มาก่อนนะ
ค่ะ
ถ้ามันหกก็แล้วตามอายุมือมันจะสั่น ถ้าไม่หกก็เอาโอเคยังสาวอยู่ ถ้าอายุเยอะแล้วมือจะสั่น
นมเย็นแก้ว
สั่ง นมเย็นนะคะ
แก้วใหญ่ก็ได้ ไอ้นี่นมอะไรอ่ะ นมชมพูฮอกไกโดเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ เป็นตัวเดียวกันค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวมาที่ก่อนโอเค เดี๋ยวขอคั่นรายการแป๊บหนึ่งนะครับ
น้ำแข็งน้อยนะคะ
อันนี้เมนูอะไรครับ
นมเย็นค่ะนมเย็น
นมเย็น
นมฮอกไกโด นมชมพูฮอกไกโด
อืม ขอชิมก่อนได้ไหม
<laughs>
อันนี้ลูกค้าไม่ไม่ต้องไม่ได้เพิ่มน้ำแข็งนะครับ เราก็เลยไม่ได้เติมน้ำแข็งลงไป อ่ะอยากจะให้อธิบายอีกนิดนึงครับ เรื่องสเกล อ๋อ ยังไม่เสร็จ
สั่งได้นะคะ
แป๊บนึงนะครับ ชานมแก้วใหญ่ ใครจำได้มั่ง น้องเขาตักแบบมืออาชีพนะ ทีเดียวจบ เดี๋ยวนี้ทุกเมนูจะต้องมีนมฮอกไกโด อืม อย่าลืมเดนน้ำนะครับ เครื่องเห็นหลายตัวเลยครับ ไม่เดนน้ำกันมันก็จะมีปัญหา แต่ถ้าเดนน้ำกันจริงๆแล้วอะอย่างเครื่องข้างหน้าเนี่ย โอ้หลายเดือนครับ หลายเดือนไม่มีปัญหาอะไรเลย อ่ะ เช็ดกับลูก ใครไปเอากระดาษที่บ้านมาไปมาเช็ดให้เขาหน่อย อ่ะ อ่า อธิบายเองเลยสเกล
ค่ะ ก็สเกลนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ มันมองไม่เห็นชัด เอาอะไรไว้ข้างในได้ไหม
กระกระดาษ
กระดาษ
มีกระดาษขาวๆ
นั่นแหละ
เอาทิชชู่ก็ได้
อ่า นั่นแหละ อ่ะ เผื่อคนมาใหม่ยังไม่เข้าใจสเกล วันนี้เราจะบีบ
สเกลนะคะ ที่ร้านนะคะจะมีอยู่สาม สี่ ห้านะคะ
อ่า
ค่ะ ก็คือว่าถ้าบีบก็ถ้าสามช้อนชาก็จะเป็นเลขสามนะคะ ถ้าสี่ช้อนชาก็จะอยู่ที่เลขสี่ ถ้าห้าช้อนชาก็จะอยู่ที่เลขห้าค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการบีบนะคะ
บีบนะคะ
ใช่
ครับ
โดยการที่อยู่ที่เลขสี่เลขห้าก็คือเป็น เอ่อ สี่ช้อนชา ห้าช้อนชานะคะ
อืม โอเค เข้าใจตรงกันนะ วันนี้เราจะไม่ตักเราจะบีบเอา เดี๋ยวต่อไปเราก็จะสลับกันนะ
ค่ะ
สลับ บีบบ้างตักมั่งอ่า
ตักบ้างค่ะ เอ่อ เริ่มเลยนะคะ
โอเค
ค่ะ
เอาเอาตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นโกโก้ปั่นนะคะ แก้วเล็ก สิบหก ออนซ์นะคะ นี่จะเป็นสูตรเดิมก่อนนะคะ เอ่อ นมข้นนะคะ สี่ช้อนชา หรือว่าอยู่ที่เลขสี่นะคะ ให้บีบที่เลขสี่เลย
อันนี้ข้อดีสำหรับ คนที่มีเด็กขายช่วยขายในร้านเราสามารถมองได้ อันนี้น้องเขาเพิ่งเพิ่งเพิ่งหัดทำนะ
เลขสี่นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ถ้าใครทำเก่งๆก็คงจะเร็วกว่านี้เนาะ เผลอๆบางคนเทเอาเลยมั้ง
แล้วก็ผงโกโก้นะคะ
อ่าเชิญ
สามช้อนชานะคะ ช้อนที่หนึ่งค่ะ ช้อนที่สอง ช้อนที่สาม น้ำตาลทรายขาวค่ะ ห้าช้อนชานะคะ
อันนี้เป็นเมนูปั่นนะต้องเพิ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นมฮอกไกโดนะคะ อ่ะ อันนี้สูตรเดิมก่อนค่ะ โทษทีค่ะ
อ๋อ
สูตรเดิมก่อน
สูตรเดิมก็คือใส่นมสดนะอืม
กดน้ำ ใช่ค่ะ กดน้ำนะคะ ให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ
เป็นไงวะ
นมสดนะคะ นับ หนึ่งถึงห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ดูความเข้มข้นของน้ำ ชอบมองนะชอบมองความเข้มข้นของเขา
น้ำแข็งนะคะ หนึ่งแก้วกับหนึ่งที่ตักนะคะ
อืม ต่อไป
อันนี้จะเป็นสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เป็นโกโก้ปั่นนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นมข้น ห้า ช้อนชา หรือที่เลขห้านะคะ เลขห้าจะอยู่ตรงนี้
ถามจริงๆระหว่างบีบกับตักอันไหนง่ายกว่ากัน
หนูถนัดตักไงคะก็เลยตักง่ายกว่า <laughs> ผงโกโก้นะคะ
ถนัดตักเอ่อ
สี่ช้อนชาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำตาลทรายขาว หกช้อนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก
น้ำร้อน
น้ำร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ รวมส่วนผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ นมสดนะคะ เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อันนี้เรายังเป็นสูตรเดิมกันอยู่นะ อ่า ขอดูหน่อย นี่ดูสี เข้มข้นมาก
น้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งแก้วกับหนึ่งที่ตักนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสูตรใส่นมฮอกไกโดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ นมข้น สี่ ช้อนนะคะ หรือว่าเลขสี่นะคะ ผงโกโก้ สาม ช้อนชาเหมือนเดิมนะคะ
สามช้อนคูณประมาณไหนอืมโอเค
สอง สาม น้ำตาลทรายขาวนะคะ ห้าช้อนนะคะ ห้าช้อนชาพูนๆเลย สอง สาม
ถ้าที่ไหนอยากจะหวาน่เพิ่มหวานลดหวานก็
สี เพิ่มน้ำตาลทรายขาวได้เลยค่ะ
อ่าเพิ่มหรือลดน้ำตาลทรายเอานะ
ใช่ค่ะ ผงนมฮอกไกโดนะคะ หนึ่งช้อนพูนพูน พูนๆอย่างนี้เลยนะคะ กดน้ำร้อนให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้ไม่ต้องใส่นมสดคาร์เนชั่นนะคะ
อืมเราตัด
เพราะว่าเราใส่นมฮอกไกโดแล้วค่ะ
อ่าเราตัดนมสดออกไปเลยอันนี้รู้สึกเข้มข้นกว่าเก่าเนาะขอดูขอดู
หนึ่งแก้วกับหนึ่งที่ตักเหมือนเดิมนะคะ
อ่าต่อไป
อันนี้จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แบบปั่นใส่นมฮอกไกโดนะคะ เอ่อ ห้าช้อนชา หรือว่าอยู่ที่เลขห้านะคะ โกโก้ สี่ช้อนชาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำตาลทรายขาวนะคะ หกช้อนชาค่ะ เดี๋ยวขอตักนะคะ หกช้อนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นมฮอกไกโดนะคะ สองช้อน ไม่ต้องคูณนะคะ สองช้อน สองช้อนพอดีนะคะ กดน้ำร้อนนะคะ ให้ละ ให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้ไม่ต้องใส่นมสดนะคะ ใส่เฉพาะนมฮอกไกโดค่ะ
หอมโกโก้ฮะ
หนึ่งแก้วกับหนึ่งที่ตักเหมือนเดิมนะคะ
สังเกตดูนะเราจะล้างโถปั่นทุกครั้ง หลังจาก เทออกจากโถเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเดียวกันเราก็ล้างทุกครั้ง อ่ะ โอเคเดี๋ยวรอน้องอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอให้เขาปั่นเสร็จดูเขาปั่นก่อนก็ได้ อ่ะดูเขาปั่นก่อนก็ได้ เอียงเอียงให้ดูหน่อยเราปั่นเบอร์อะไรอยู่อ่ะ หมุนหมุนเครื่องหมุนเครื่อง เออครับ ไม่ไม่ต้องปั่นแรงเกินไปไม่งั้นมันจะม้วนตัวไม่ทัน สังเกตดูถ้าหากว่ารอบมันพอดีอ่ะการหมุนตัวของตัว ตัวอะไรอะน้ำปั่นของเราอ่ะมันจะหมุนตัวพอดีเลย มันไม่ปั่นฟรีอะครับ พอดี มี มีสาวๆมาอยู่มารออยู่หน้าร้าน อันเนี้ย มาเล่นเกมกันดีกว่าวันเนี้ยว่า อันเนี้ยผมจะแจกนะชุดเนี้ย แจกฟรีนะเอาสักเอ่อสามชุดแล้วกัน เยอะไหมหรอ ครึ่ง อะชุดเดียวแล้วก็แบ่งสาม เอาสามชุดแล้วกันเดี๋ยววันนี้ พอดีคนน้อยถ้าใครทายถูกสามคนแรกนะคนละชุด หรือ หรือว่าจะเอาชุดนี้ก็ได้สี่แก้ว หนึ่งชุดเหมือนกัน แต่ว่ามารับเองหน้าร้าน ให้ทาย ว่าสาวอะที่รอผมอะคือใครเดี๋ยวขอโทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวขอโทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวเอาแว่นก่อนเดี๋ยวลืม เดี๋ยวมองไม่ทันมีสาวมารออยู่ ส่วนคนเก่าอาจจะรู้จักดี อุ้ย เอายัง อ่ะหนึ่งสองสามสามคนแรกตอบถูกเอาสามชุดให้ไปจัดส่งฟรีด้วยแล้วก็ ให้ อ่ะ อ่ะถ่ายเลย ให้ดูซิว่าใคร รู้จักกันไหม สาววันนี้เอง จุกกู้ เนี่ยคุณนาย อ่ะใครตอบถูกมาครับ <laughs> สาวรออยู่ ยังไม่มีใครขึ้นมาเลยนะ ยังไม่ถูก ถุงเงินไม่ใช่ถุงเงินไม่ใช่ ถุงเงินจับกินไปแล้วไม่มี อีกตัวหนึ่ง ยังไม่ถูกยังไม่มีใครรู้เลยตัวนี้จริงๆนะตัวเนี้ยออกกล้องบ่อยนะแล้วก็โพสต์บ่อยมาก ถ้าใครอยู่ใครอยู่ที่เพจเก่าอ่ะก็จะรู้จักดี ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงเงินถุงทองนะครับ อันนั้นจับกินไปแล้วไม่มีแล้ว น้องด่างก็ไม่ใช่
ทำไมทำไมเขาต้องรู้จัก
เอาแล้วเอาแล้วสงสัยจะอด ไม่มีใครรู้แสดงว่าเป็นลูกค้าใหม่สิเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีใช่ไหม อ่าไม่มีสงสัยอด ใบใบไหมใบใบ <laughs> เราจะใบอะไรอ่ะ
โชคดีโชคดีภาษาไทย
ฮะ
โชคดีภาษาไทยค่ะ
อ๋อโชคดีภาษาไทย ภาษาไทยอ่ะว่าโชคดีภาษาอังกฤษอ่ะว่าอะไร อ๋อลูกค้าเก่ามากๆแต่ตอบไม่ถูกอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกสนุกกันแต่อยากให้จริงๆอยากจะให้เอาไปลองทำดู
นี่
อ่ามาแล้วครับหนึ่ง คุณอะไรเนี่ย พี เอช ไทย
สินค้า
พิมพาเหรออ่าสองคนละ คุณ ก๊อฟคุณกบอ่า สองแล้วสองแล้ว อีกเจ้าหนึ่งใครก็ได้อ่าน้องลักกี้ถูกต้องครับสามสามคนก๊อฟก่อน เรียบร้อยครับ ติดต่อแอดมินนะติดต่อแอดมิน ส่วนใครตอบเอ่ออะไรนะถุงถุงเงินอะไรนั่นนะไม่ใช่นะจับกินไปแล้วไม่มีแล้ววันนี้โอเควันนี้ขอตัวก่อนนะครับจบรายการเพียงแค่นี้แจกไปแล้วนะครับ สามชุดสามท่านที่ก๊อปไว้เมื่อกี้นี้ติดต่อแอดมินด้วยนะอย่าลืมล่ะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสใหม่ก็จะมาใหม่เรื่อยๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ